ไอ้เหี้ย เป็นเพราะกูแท้ๆ ไม่เคยวิ่งรถตอนเย็นด้วย ในรอบหลายๆ สิบปี ช่วงนี้เด็กโรงเรียนมันปิดเทอมไง รายได้ก็หายไป ดู แม่งเอ้ย สุดยอด แหม อุปสรรคต่อคนทำมาหาแดกไป เฮ้ย โน่นโน่น ดำปี๋เลย มืดตึ๊บ โอ้ย อย่างนี้ เนี่ยออกมาจะเป็นชั่วโมงแล้ว บาทเดียวไม่ได้ ไอ้เหี้ย เข้าบ้านก็เข้าไม่ได้ โอ้ย อุปสรรคต่อคนทำมาหากินโว้ย ไป โน่นโน่น ดู ดู โอ้ย โอ้ จะลุยเหรอ โอ้ ลุยด้วย มีไร โอ้ย <laughs> ลุยโว้ย ลุยโว้ย สู้โว้ย <laughs> ลุย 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 โอ้โห นู่น ว้าย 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 ฟ้าจะแลบ ฟ้าแลบ ฟ้าแลบ โอ้ย